Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้
สวัสดีครับ พบกับรายการโรคภัยใคร่รู้นะครับ กับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์แล้วก็พี่หมอเล็กนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยครับ
ครับผมใน EP นี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของความรัก ไอ้มิติของความรู้สึกแย่ๆความรู้สึกดีๆเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อผสมปนเปกันทั้งหมดเขาบอกว่านี่แหละคือความรัก แต่ถ้าเกิดในแง่ของจะเรียกว่าวิทยาศาสตร์เขาก็ว่ากันว่าความรักเนี่ยน่าจะผสมมาจากฮอร์โมนหลายๆอย่างผสมกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะดรีนาลีน
อืม
การสูบฉีด เทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน ฮอร์โมนทางเพศ
ครับ
ความตัณหาความอยาก
ครับ
เซโรโทนินซึมเศร้าเหงาต่างๆแต่เขาบอกว่าฮอร์โมนตัวหลักเลยเนี่ยที่ถือว่าเป็นพระเอกของความรัก
ครับ อืม
ก็คือ Oxytocin ถ้าจะให้นิยามมันจะเรียกว่า love hormone เลยก็ได้
อืม
ให้พี่หมอเล็กอธิบายนิดนึง
ครับ
ว่า Oxytocin เนี่ยทำไมมันถึงถูกนิยามว่า love hormone
เบื้องต้นต้อง
ครับ
บอกก่อนว่าไอ้ Oxytocin เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่แต่ดั้งเดิมอ่ะเราก็ทราบมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะครับตรงเนี้ยหน้าที่หลักต้องบอกหน้าที่หลักก่อนที่เราทราบกันมาเก่าก่อนแล้วเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แม่ลูก
ครับ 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 อืม
จริงๆก็เป็นความรักอย่างหนึ่งแหละนะครับก็ตั้งแต่ตอนคลอดลูกเลยนะครับการกระตุ้นคลอดโดยธรรมชาติร่างกายของผู้หญิง
ครับ
นะจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งหลั่งออกมานะจะทำให้มดลูกบีบตัวนะตัวนี้คือ Oxytocin นะ
อืม
ลูกก็จะคลอดออกมานะจากนั้นลูกต้องดื่มนมแม่ใช่ไหมฮะตรงนี้อีกเหมือนกันนะ
ครับ
Oxytocin ก็มีหน้าที่อีกแบบก็คือกระตุ้นการให้นมหลั่งออกมาด้วยเช่นกันนะครับก็คือความสัมพันธ์ของแม่ลูกเลยตั้งแต่แรกเกิดยันการให้นมและจากนั้นอีกนะครับก็มีคนพยายามหาหน้าที่ของมันนะครับ
อื มครับ ครับ
ตรงนี้เราทราบมากกว่านั้นอีกนะครับปัจจุบันมันลึกซึ้งกว่าความเป็นแม่ลูกอีกนะ
อืม
มันจะขยายรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชาย
อืม
ความสัมพันธ์พ่อลูกความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพัน
อืม
นะครับ
นะ
อืม
และ Oxytocin เนี่ยมันมีที่มามาจากไหนฮะร่างกายผลิตได้เอง
ครับ ครับ
หรือว่ามันต้องรับจากอย่างอื่น
ตรงนี้เป็นฮอร์โมนซึ่งสร้างมาจาก
ครับ
ส่วนหนึ่งของสมองแล้วก็ต่อมใต้สมองเป็นตัวหลั่งมันออกมานะครับ
อืม
ตัวนี้ก็กระตุ้นด้วยหลายรูปแบบนะครับก็ตั้งแต่ตอนอย่างที่บอกแล้วก็คือการที่คลอดลูกใช่ไหมครับ
ครับ อืม
มันจะถูกกระตุ้นให้สร้าง Oxytocin เมื่อถึงเวลาคลอดก็จะสร้างมาเยอะทำให้มดลูกบีบตัวเด็กก็ออกมา
อืม
ตอนที่เด็กจะดูดนมแม่ตอนนั้นก็เหมือนกันกระตุ้นให้สร้างมันก็จะกระตุ้นการหลั่งน้ำนมเช่นกัน
ครับ ก็แปลว่าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย
ครับ
เน้นๆเลยในเพศหญิงแต่เพศชายก็มีถูกไหมครับ
ตรงเนี้ยน่าสนใจคือหลักๆหน้าที่หลักเนี่ย
ครับ
ถ้าที่ทราบมา หลักจะมาจากผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับเกี่ยวข้องกับแม่ลูกการคลอดใช่ไหมครับ
ครับ เออนั่นสิ ครับ
ผู้ชายมีหน้าที่แต่ก่อนเขาคิดว่าผู้ชายไม่น่าจะมีหน้าที่อะไรสำคัญมากนักนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างถ้ามีมันต้องมีอะไรบางอย่างต้องทำหน้าที่แน่ๆจนทราบว่ามันเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ครับ อืม อืมไม่ใช่แค่ทางกายภาพอย่างเดียว
ครับ
ตอนคลอดตอนดื่มนมแต่ว่ามาจากความสัมพันธ์
ครับ ก็คืออย่างตอนที่
ยังไงครับ
ความรักที่จะเกิดขึ้นต้องมีความสัมพันธ์ระยะยาว คือเคยมีคนสงสัยว่าทำไมมนุษย์เราถึงมีคู่กันสามีภรรยาอยู่ได้ไปตลอดชีวิต
อืม
ลองคิดถึงสัตว์ประเภทอื่นนะครับ
อืม
โอ้มั่วไปหมดเลยใช่ไหมครับก็ใช่ครับ
ใช่ส่วนใหญ่มั่วก็จะมีแค่ไม่กี่ประเภทอย่างเช่นนกเงือก
น้อยมากน้อยมากที่จะเป็นคู่กันไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับเนี่ยคุณเอกพูดถูกน้อยมากๆมีไม่ถึง
เออ ครับ
2-3% เองทั้งโลกนี้นะครับ
อืม อืม
ทุกสปีชีส์รวมกันมีแค่ 2-3%
ครับ
มนุษย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
พยายามหาเหตุผลว่าเพราะอะไรนะฮะจนได้คำตอบว่าน่าจะมีอันหนึ่งที่สำคัญคือ Oxytocin เนี่ยแหละนะครับ
อืมๆ
เขาพบว่านะสัตว์ที่มีความสัมพันธ์แบบตลอดชีวิตทั้งคู่เป็นคู่กัน
ผัวเดียวเมียเดียวอา
นั่นแหละนะฮะเขาเรียกว่า Oxytocin ทำงานได้มากกว่าจะมีคือ Oxytocin ทำงานได้คือหลั่งออกมาต้องมีตัวจับด้วย คือตัวจับในสมองมันมีเยอะแสดงว่ามันทำงานได้ดี
ครับ
สัตว์ประเภทนี้เลยน่าจะเป็นผลทำให้สัตว์มีไม่กี่ประเภทแหละทำให้เป็นคู่กันได้ตลอดมนุษย์เราก็เช่นกันนะครับ
อืม อืม ครับ
ตรงนี้มีการทดลองน่าสนใจหลายอย่างนะครับที่ทำมานะครับผมหยิบยกมาบางอันแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เอาตั้งแต่ในสัตว์ทดลองก่อนนะครับ ก็ลองเอาเมื่อกี้ผมบอกแล้วการที่มีลูกอยู่ในมดลูกใช่ไหมครับกระตุ้นให้ Oxytocin หลั่งใช่ไหมครับถึงเวลาถึงขยายระดับหนึ่งนะครับก็คืออาจจะถ้าคน9
อืม
เดือนใช่ไหมฮะก็เขาทดลองในเขาจะเป็นแพะนะครับ
ครับ
มีนักวิทยาศาสตร์มาหลายสิบปีแล้วแหละเขาเอาแพะมาเลี้ยงนะครับแล้วก็ เอาบอลลูนนะครับเป็นลูกโป่ง
อืม
ยัดเข้าไปในช่องคลอดของแพะ
ครับ
นะแล้วก็เป่าให้มันโตระดับหนึ่งนะแล้ว
เออ เหมือนหลอกมันว่ามันท้อง
ใช่ถูกต้อง
อ้าวเหรอครับ
คือเลียนแบบสภาพการท้องในธรรมชาตินะครับ
เออ
แล้วเข้าใจว่ามันน่าจะกระตุ้น Oxytocin หลั่งซึ่งเป้งใช่เลยครับมันก็กระตุ้นให้ Oxytocin หลั่ง แล้วเกิดอะไรขึ้นเลยไหมตรงนั้นอ่ะเขาก็ลองทดลองเขาเข้าใจว่า
อ๋อ
Oxytocin เกี่ยวข้องความสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลยทดลองให้เอาลูกแพะลูกของตัวอื่นนะไม่ใช่ลูกเขาเองนะเอามาให้อยู่ใกล้ๆสุดท้ายเหมือนกับความเป็นแม่เกิดขึ้นมันจะประคบประหงมมาดูแลนะครับทั้งที่
ครับ อืม
ถ้าไม่มีไอเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะต่างคนต่างอยู่
เออและไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ลูกมันจริงๆด้วย
<laughs> ครับ ไม่ใช่
แต่ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามัน
มันเหมือนมาดูแลมาคอยใกล้ชิดเหมือนกับเป็นแม่ลูกจริงๆนะครับ
อ่อนโยนขึ้นใกล้ชิดขึ้น เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นคนเลยรู้ว่านั่นเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ด้วยนะครับ
เออเหมือนมันกระตุ้นเหมือนสัญชาตญาณออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือในสัตว์ทดลองนะครับ
ครับ
แล้วมนุษย์ล่ะคำถามคือแล้วมนุษย์มันจะเหมือนกันไหมนะครับ
ครับ
จริงๆมนุษย์อ่ะเราต้องทราบอยู่แล้วว่ามนุษย์ซับซ้อนกับสัตว์ประเภทอื่นๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
คงไม่ใช่ว่าอันนี้อันเดียวจะก่อให้เกิดทั้งหมดซึ่งในมนุษย์ก็คงทดลองยากแต่ก็มีคนพยายามนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีคนพยายาม ใช้ไอ้ Oxytocin สเปรย์นะครับเป็นสเปรย์พ่นนะครับเป็นการทดลองน่าสนใจมากไม่นานมานี้เองนะครับ
นี่คือสกัดจากคนเหรอครับหรือว่ายังไง
อ๋อเดี๋ยวนี้ Oxytocin เขาผลิตในห้องแลบได้เป็นใช่ใช่ครับสังเคราะห์
อ๋อผลิตเองได้ด้วยสังเคราะห์ออกมา
Oxytocin สังเคราะห์ก็จะคล้ายๆกับของจริงแหละนะครับแต่สังเคราะห์ในห้องแลบก็ใหญ่ตัวนี้เป็นยาด้วยนะปัจจุบัน
เออ ครับ
Oxytocin สังเคราะห์ก็ใช้เป็นยาซึ่งเกี่ยวกับการกระตุ้นคลอดหรืออะไรก็ตามในทางสูอะใช้อยู่แล้วใช้มานานแล้ว
อ๋อผู้หญิงคลอดยากก็เอา Oxytocin
ใช่ ใช่ครับ
ให้เข้าไปก็จะคลอดง่ายขึ้น
กระตุ้นคลอดใช่ครับนี่ใช้มาหลายสิบปีแล้วแหละนี่เราทราบมา
งี้ส่งผลถึงให้นมด้วยไหมครับผู้หญิงให้นมยาก
ตรงนี้ ก็อาจจะมีส่วนแต่ว่าหลักๆเขาใช้ในเรื่องของการกระตุ้นคลอดเป็นหลักทางสูงมากกว่านะครับ
ครับ ครับ
นี่คืออย่างเดียวที่ทางการแพทย์ใช้นะครับต้องบอกก่อนนะ
เออ
ส่วนเรื่องอื่นก็มีคนพยายามจะน่าจะมีผลอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมก็มีคนทดลองอย่างที่บอกก็คือใช้สเปรย์มันมีรูปแบบสเปรย์ด้วยนะครับทำ
เออ
ก็ให้อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งนะครับมาเป็นผู้ชายนะครับซึ่งเป็นคือสามีเป็นผู้ชายแต่งงานแล้วนะครับก็มากลุ่มหนึ่งแหละนะครับให้เขาแยกกลุ่ม2กลุ่มกลุ่มหนึ่งฉีดสเปรย์
เออ
Oxytocin อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นสเปรย์หลอกก็คือเขาพยายามจะให้ เนี่ยคนเหล่านี้มาดูภาพภรรยาเขาภาพของผู้หญิงคนอื่นที่ไม่รู้จักกับภาพที่เขารู้จักแต่คือเป็นเพื่อนกันธรรมดานะครับ
อืม อืมแต่ไม่ใช่แฟนอา
ไม่ใช่แฟนนะครับก็หลังจากฉีด Oxytocin เกิดอะไรขึ้นเลยไหมเขา test นะครับให้เห็นคือไม่ใช่แค่เป็นแบบทดสอบถามตอบธรรมดาอย่างนั้นหลอกกันได้ใช่ไหม
อืมๆ
เขา test ถึงขั้นดูเหมือนกับมันจะมีเทคนิคการทำอย่างหนึ่งก็คือดูการทำงานสมองนะฮะผ่านระบบแบบMRI อ่ะพิเศษนะฮะมันจะดูว่าสมองส่วนสำคัญส่วนหนึ่งทำงานมากเป็นพิเศษไหมส่วนสำคัญที่ว่าเกี่ยวข้องกับรู้สึกดีเหมือนกับการได้รับรางวัลเนี่ยตัวนี้จะทำงานเป็นพิเศษ
ครับ อืม
ต้องเท้าความนิดนึงไอ้ส่วนเนี้ยที่เรียก VTA ภาษาอังกฤษนะครับ อย่างเช่นการเอางี้เอาที่เลวร้ายสุดคือการเสพยาเสพติดมันกระตุ้นส่วนนี้เยอะเลยทำให้มีความสุข
อ๋อก็เลย happy
happy ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าในธรรมชาติส่วนนี้ก็ทำงานอย่างเช่นเราได้รับความสุขถูกรางวัลที่1อะไรเงี้ยนะก็ตัวนี้ก็ทำงานเยอะนะเช่นเดียวกันการได้พบคนรักตรงนี้ก็ทำงานเยอะเป็นพิเศษนั้นเขาจะ test ว่าเนี่ยหลังจากได้
มากเพราะเล่นยาอา ครับ อืมๆ อืม
Oxytocin จะเกิดอะไรขึ้นกับส่วนนี้นะครับมันจะทำงานมากเป็นพิเศษไหมแล้วก็เทียบกับภาพภรรยาตัวเอง
ครับ
ผู้หญิงคนอื่นที่เขาไม่รู้จักมันจะเป็นยังไง
อืม
คุณเอกลองเดาดูคิดว่าสมองส่วนนี้หลังได้รับ Oxytocin มันจะเป็นยังไงเอาผู้หญิงคนอื่นแล้วกัน
อืม อาผู้หญิงคนอื่น ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักเลย
ผมว่าน่าจะรู้สึกดีเพราะว่าได้เห็นผู้หญิงที่
อืม อืม
หน้าตาโอเคอะไรอย่างงี้มั้งครับอันนี้เดาเอา
อืม อืมครับ
อืม
แล้วถ้าเทียบกับภรรยาตัวเองอะ
ก็น่าจะ มีความรู้สึกดีมากกว่าถ้าเจอภรรยาตัวเอง
อืม
อันนี้ตามหลักการนะ
อืม
แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เจอแล้วปุ๊บโอ้แม่งเครียดกว่าเดิมอีก
ถูกต้องเลย <laughs> <laughs> คืออาสาสมัครกลุ่มเนี้ยโดยส่วนใหญ่นะพอได้
เออ ครับ
หลังจากพ่นไอ้ Oxytocin เนี่ยแล้วดูภาพภรรยาตัวเองกับตรงเนี้ยสมองส่วน
อืม
VTA ที่ว่าทำงานมากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับดูผู้หญิงคนอื่น
อื
ที่เขาไม่รู้จักหรือว่าแม้กระทั่งเพื่อนก็ตามนะครับ
ม ครับ
นี่หมายความอะไรก็คือความสัมพันธ์น่ะน่าจะเกี่ยวข้องกับ Oxytocin จริงๆนะครับ
อ๋อ
คือเห็นรูปภรรยาตัวเองแล้วตรงเนี้ยทำงานมากกว่าเห็นผู้หญิงคนอื่นนะฮะ
เพราะว่ามีสัมพันธ์มากกว่ากับผู้หญิงคนอื่นอันมันก็เลยกระตุ้นตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเขาเลยเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ยเกี่ยวข้องกับ
อื ม
Oxytocin ด้วยนะครับแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตามนะน่าจะเป็นส่วนสำคัญเลยแหละนะครับเพราะในเมื่อเห็นภาพภรรยาตัวเองตรงนี้ทำงานมากกว่าเห็นรูปผู้หญิงคนอื่น
ครับ อืม อืม อย่างนี้นี่ภรรยา หลายๆท่านอาจจะต้องพกสเปรย์นี้ติดบ้าน สามีไหนทะเลาะกันบ่อยก็ฉีดไปจะได้รำลึกความสัมพันธ์ของตัวเอง
<laughs> แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงว่ามันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ครับ อืมๆขณะเดียวกันนะครับเห็นบอกว่า ปกตินำไปใช้ทางสูติถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมันมีเอาไปใช้อย่างอื่นบ้างไหมครับแบบ
อืม
นอกเหนือจากเนี้ยเพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าไปใช้ตอนคลอดลูกอย่างเดียวแล้วประโยชน์ด้านอื่นเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าเท่าที่ฟังอย่างการทดลองเมื่อสักครู่ กระตุ้นสมองด้านความสัมพันธ์มันก็ยังนึกไม่ออกนะว่ามันจะไปเป็นประโยชน์เรื่องอะไร
อืม มันคงยากในการ
ใช่ครับ
ปฏิบัติจริงใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมีอันหนึ่งที่เป็นไปได้ในอนาคตจริงๆนะครับก็คือ Oxytocin เนี่ยเขาพบว่านอกจากเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์
อืม
มันช่วยเรื่องความเจ็บปวดด้วยนะครับ
เจ็บปวด
ใช่
อืม
ให้คลายปวดคลายปวดทางด้านกายและใจด้วยนะครับทั้งคู่เลยนะครับก็คนที่มีโรคซึมเศร้าก็คือความทุกข์ทางใจใช่ไหมครับ
ครับ เออ
Oxytocin ถ้าที่ดูจากผลการทดลองทำให้คลายความทุกข์โศกนี้ได้นะ
อืม
เรื่องถึงความเจ็บปวดทางกายด้วยโรคเจ็บปวดหลายๆอย่างที่เจ็บปวดเรื้อรังนะครับยาแก้ปวด
ปกติเราฉีดมอร์ฟีนกันน่ะอะไรอย่างงี้เนาะ
ยาแก้ปวดหลายๆอย่างบางทีอาจจะใช้ไม่ได้ผลบ้างอะไรเงี้ยแต่พอ Oxytocin ช่วยคลายได้เยอะเลยนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้ในอนาคตนะครับอาจจะเป็นยาช่วยเสริมแก้ปวดได้ในอนาคตนะครับ
อืมเหมือนเป็นยาลักษณะยาผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับทั้งด้านความเครียดทางกายและทางใจด้วยนะครับ ตรงเนี้ยน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมบอกมีสเปรย์แล้วก็มีแบบรูปฉีดนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าโอ้เราจะหาซื้อเอาตรงๆคงเดี๋ยวนี้คงหาซื้อยากมันคงในคนปกติธรรมดาจะไปซื้อคงไม่ได้หรอกนะครับ
อ๋อหาซื้อไม่ได้เนาะ
มันเป็นยาเฉพาะของทางการแพทย์นะครับ
ครับ
แต่ว่าในเมื่อเราซื้อไม่ได้เรามีทางไหนที่ทำให้ Oxytocin เราหลั่งเองได้ไหมในเมื่อผมบอกว่ามันหลั่งจาก
เออ
ต่อมใต้สมองใช่ไหมครับ
เพราะว่ามนุษย์ก็สร้างเองได้
ใช่ถูกไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนให้เปลืองตังค์
กระตุ้นเหรอ ถ้าถามผมนะอันนี้ผมก็ลองคิดแบบพื้นฐานก็คือก็ต้องทำตัวเองให้มีความสุขเปล่า เหมือนกับอยู่ในสภาวะที่ happy อะ
อืม
กินขนมหวานอากาศพอเหมาะ
ครับ
แล้วก็ mood ทุกอย่างให้ดี
ครับ
หมายถึงว่าอันนี้สมมุติ
มันมีส่วน
มีส่วนใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันยังไม่แรงพอมันมีตัวแรงๆเลยนะครับแล้วทำง่ายมากเลย
ครับ เออ
นะครับเขาพบว่าการสัมผัสการกอดโดยคนที่เรารัก
อืม
ตรงเนี้ยกระตุ้นให้สร้างได้มากที่สุดเลยนะครับ
ครับ
เออลองคิดดูอย่างคุณเอกออกจากบ้านตอนเช้าภรรยากอดจะรู้สึกยังไง
อืม
โอ้คงดีมากๆใช่ไหมครับตรงนี้แหละนะครับถ้าทำทุกวันนะครับลองคิดดูความสัมพันธ์เราจะดีแค่ไหน
ครับ อืม
อันนี้คือแค่ภาพที่เราเห็นนะแต่จริงๆในร่างกายเรา Oxytocin จะหลั่งออกมานะครับ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกดีด้วยโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยก็ได้นะครับ
อืมทั้งดีณปัจจุบันแล้วก็ในระยะยาวก็อาจจะดีในแง่ของจิตใจเรา
ครับ ครับ
เออก็แปลว่าถ้าให้พี่หมอเล็กแนะนำก็คือใครมีครอบครัวหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ลูกเงี้ย
อืม ครับ
กอดกันทุกวันก็ดีถูกไหม
ดีครับดีมากครับแค่สัมผัสเบาๆนะครับที่หลังหรือนิดหน่อยนะครับก็กระตุ้นให้เราใช่ครับ
เออ แตะไหล่หน่อยทำงานกลับมาเหนื่อยไหมอา
ครับหรือเอาง่ายๆแม้แต่เพื่อนฝูงก็ตามนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อนฝูงคนที่เรารู้จักคนที่เรารักอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างถ้าสมมุติคุณเองเหนื่อยมากๆหรือเครียดมากๆแค่เพื่อนมาแตะไหล่รู้สึกเป็นไง
อืมๆ อืม ดีครับ
ดีเลยนะครับเออ
ปกติเพื่อนไม่ค่อยทำอะไรอย่างงั้นเพื่อนจะแบบเหนื่อยเหรอกินเหล้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วถ้าเทียบกับแตะไหล่ลองเทียบกันนะถ้าพูดว่าเออเราไปกินเหล้าไหมหรือว่าไปเที่ยวกันไหมกับมาแตะไหล่ไม่ต้องพูดอะไรเลยมาแตะไหล่ยังไงรู้สึกดีกว่ากัน
เออๆครับ อืมๆใช่บางทีมัน
ใช่ไหม
ไม่ต้องเอ่ยวาจาด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
บางทีแตะนิดหนึ่งเราก็เออมันก็รับรู้ได้นะถึงความห่วงใยที่เพื่อนมีต่อเรา
อืม นี่แหละคำว่ารับรู้ได้เนี่ยมันเกิดจาก Oxytocin มันหลั่งด้วยทำให้เรามีความสุขโดยไม่รู้ตัว
อืม ครับ
นี่แหละเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับฉะนั้นเมื่อกี้ผมบอกว่า
เออ
Oxytocin อาจจะมีผลช่วยเรื่องความปวด ทางกายและทางใจด้วย
ครับ
เอาง่ายๆอย่างคนที่ปวดเรื้อรังเนี่ย ปัจจุบันมันมีนะครับการสัมผัสนะฮะ
อืม
ช่วยนวดเบาๆอย่างเงี้ยให้ Oxytocin หลั่งและทำให้เขาคลายปวดได้เยอะตัวนี้ก็มีเหมือนกันในเมืองนอกก็เริ่มทำกันแล้วนะครับ
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้มอร์ฟีนอะไรให้วุ่นวายนะครับ
ครับ
แล้วดีกับสุขภาพเพราะว่ามีผลเสียด้วยนะครับ
เหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบ relax massage อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับอืม
แต่อย่าไปตีความผิดนะคุณผู้ฟังไอ้พวก massage อะไรพวกนี้มันมีหลายแบบนะอันนี้คือแบบเอาไปฟื้นฟูจริงๆเป็น relax จริงๆนะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับอืม
เห็นบอกว่าแหมข้อมูลที่พี่หมอเล็กส่งมาให้ผมดูเนี่ยรักษาติดเหล้าได้ด้วยเหรอติดยาติดเหล้าเนี่ย
อืมมีการทดลองใช่ครับก็มันมีส่วนช่วยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือภาวะผิดปกติทางจิตเวชหลายๆอย่างนะครับ
อืม
Oxytocin ก็มีส่วนช่วยแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตามนะครับก็มีส่วนช่วย
ครับ อืม
แน่นอนว่าอาการติดเหล้าต้องใช้ยาอย่างอื่นประกอบกันด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่า Oxytocin ก็จะมีส่วนช่วยให้เขาหายได้เร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ
อืม
อืม
ครับเหมือน เป็นแบบรักษาทางกายถูกไหม
ถ้าจะดูหลักวิทยาศาสตร์
ให้เลิกยาได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับถ้าดูหลักวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ผมบอกแล้วยาเสพติดนะครับทุกประเภทแหละมันทำงานตรงส่วนที่กระตุ้นความสุข
ครับ ครับ
IVTA ที่ว่านะครับ
อืม
งั้นตรงเนี้ย Oxytocin ก็เช่นเดียวกันกระตุ้นให้ส่วนนี้ทำงานเหมือนไม่ต่างกันกับยาเสพติดแต่ว่ามันปลอดภัยนั่นก็คือเหมือนกับยาทดแทนนั่นแหละนะครับอืม
ครับ อืม อืมอืมๆครับอา แล้วนะในส่วนของ ใน อนาคตเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถพัฒนาอะไรไปได้อีกไหมครับสำหรับ
อืม
ตัวฮอร์โมนแห่งความรักเนี่ย
ครับ ถ้าดูตามหลักการแพทย์น่าจะเป็นไปได้คือเนี่ยยาแก้ช่วยเสริมแก้ปวดนะครับอาจจะช่วยเสริมในอาการทางจิตเวชหลายๆอย่างนะครับ
อืมๆ ครับ
รวมถึง จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าในความเห็นผมเนี่ยยาอาจจะไม่จำเป็นมากนักด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
พวกเราถ้ามีครอบครัวนะครับใครก็ตามเจ็บป่วยทางกายทางใจปวดทั้งใจทั้งกายช่วยได้หมดด้วยการกอดนะครับหรือตัวอย่างที่ชัดนะครับครอบครัวบางครอบครัวจะมีผู้สูงอายุเป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยบางครั้งเขาอาจจะวุ่นวายหรือว่ามีอาการโกรธโดยไม่รู้หงุดหงิดนะพวกนี้แก้ง่ายมากแล้วก็ทำได้ง่ายคือคนเป็นลูกคนเป็นภรรยาเข้าไปก่อนนะจะสงบลง
อืม อืม งอแงอืม อื
นะครับ
ม
ตรงเนี้ยชัดมากนะครับ
ก็คือหลักใหญ่ใจความเนี่ยพี่หมอเล็กต้องการจะบอกว่า ฮอร์โมน ดีๆแบบนี้
ครับ
เราสามารถกระตุ้นและสร้างได้ด้วยตัวเอง
ใช่
ไม่ต้องรอการแพทย์
ถูกต้อง
ไม่ต้องรอเทคโนโลยี
ครับ
สามารถทำได้ณตอนนี้เลย
ถูกต้องครับทำได้ณวินาทีนี้เลย <chuckles> เนี่ยผมก็แค่สัมผัสคุณเอกแค่เนี้ยก็รู้สึกดี
ถูกไหมครับ เออ ครับ
<chuckles> ใช่ไหม
แต่ก็อย่าดีมากนะจะแปลกๆเดี๋ยวจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ <chuckles>
<laughs>
แล้วถ้าเรามองไปไกลกว่านั้นครับเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ถ้าเกิดมีเซ็กซ์
อืม
เออมันก็ดูอันนี้ผมพูดตรงๆนะไม่ได้จะมาลามกในรายการเนาะ
ครับ
คือ การมีเซ็กซ์เนี่ยมันก็คือการสัมผัส
อืม
แล้วก็การ แสดงออกทางความรักทางหนึ่ง สูงสุดทางหนึ่งของมนุษย์ใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ครับ อืม
นะครับอย่างนี้เนี่ย Oxytocin มันจะ หลั่งสารนี้หลั่งฮอร์โมนนี้ออกมาเยอะไหมครับ
ใช่เมื่อกี้บอกแล้วว่าตั้งแต่ต้นรายการเกี่ยวฮอร์โมนกับความรักนะครับความรักทุกรูปแบบรวมถึงเซ็กซ์ก็ด้วยเช่นกันนะครับใช่ครับ
ครับ เซ็กซ์ด้วยนะ ครับ
เขาพบว่าช่วงที่มี เพศสัมพันธ์กันตรงเนี้ยจะหลั่ง
ครับ
Oxytocin จะหลั่งมามากโดยเฉพาะช่วงที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษที่เรียกจุด orgasm อะนะครับ
จุดสุดยอดอะไรก็ว่ากันไปครับ
จุดนั้นน่ะนะครับ Oxytocin จะหลั่งมากๆเลยนะครับ
อื ม
จะสังเกตว่าช่วงนั้นตัวเกร็งหรือว่าปวดแน่นตรงเนี้ย
ครับ
ทำให้เกิดจาก Oxytocin เนี่ยแหละมีผลนะครับ
อืม อืมอันนี้ลงลึกไปอีกนะ
ครับ
ไม่ได้ลามกนะแต่มันแวบเข้ามาคำถามนี้
ครับ
แล้วถ้าช่วยตัวเองอะ
<laughs> ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำตรงนี้เท่าไร
<chuckles> ไม่มีใครทำวิจัยเนาะ เออผมก็อาจจะถามแปลกๆหน่อยขออภัยด้วย
<laughs> แต่ว่า ถ้าผมคิดเองเนี่ย
ครับ
มันกระตุ้นโดยอีกคนหนึ่งมากกว่านะครับคือตัวเองเขาพบว่าโอ้คุณเอกพูดก็ไม่เชิงผิดทีเดียวคือตัวเองกระตุ้นให้สร้างได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
อย่างเช่นเรา ทำให้ตัวเองมีความสุขอะแค่นี้ก็กระตุ้นให้สร้างแต่มันไม่แรงเท่ากับมีอีกฝ่ายหนึ่งคนที่เรารักนะครับ
อืมๆ อืม อื
แรงกว่าแน่นอนครับ
ม อ๋อมันก็คล้ายๆกับเรื่องการมีเซ็กซ์อะเราก็ต้องพูดกันตรงๆนะว่า
ครับ
มันก็น่ะมัน กับคนที่เรารักคนที่เรามีสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับเอามาที่อีกคำถามหนึ่งบ้าง
ใช่ อืม
เมื่อกี้พูดข้อดีกันมาหมดเลย
อืมๆ
นะช่วยอัลไซเมอร์ช่วยเรื่องอาจจะลดความเครียดทางกายทางใจก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วมีข้อเสียไหมมันมักจะมีข้อเสียตามมาอย่างเช่นพ่อแม่รักลูกเกินไปแบบผิดทางมันก็เสียได้
อืม ครับ
อย่างนี้เนี่ย ฮอร์โมนนี้เนี่ยได้รับหรือหลั่งมากเกินไปมันจะมีข้อเสียไหม
อืม ก็ต้องพูดในเชิงยาที่ให้นะครับ
ครับ
Oxytocin เมื่อกี้บอกเราใช้ในทางสูงนะครับเขาพบว่าผลข้างเคียงของยา Oxytocin นะครับตัวเนี้ยก็หัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะได้ถ้าให้มากเกินไปนะครับ
อืมมัน
งั้นตรงเนี้ยต้องระวังนิดหนึ่ง
ตื่นเต้นหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
คือแต่ว่าผลข้างเคียงอาจจะไม่ได้ดูรุนแรงน่ากลัวเท่าไหร่นะครับคือค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งแหละนะครับเพียงแต่ว่าถ้าให้มากๆมีโอกาสที่หัวใจเต้นผิดจังหวะได้เหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็อันตรายนะครับถ้าเกิดขึ้นมานะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกแล้ว เราสามารถกระตุ้นได้เองด้วยนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยถ้าสร้างเองโดยธรรมชาติ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกว่ามันจะมีอันตรายกับร่างกายร่างกายเราปรับสภาพเองอยู่แล้วนะครับมันจะมีการควบคุมโดยกลไกธรรมชาติเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงด้วยตัวเราเองอ่ะไม่ต้องห่วง
ครับ
<chuckles> ยกเว้นเราไปหาซื้อแล้วไปฉีดไปทำเองอย่างเงี้ย
อืม อ๋อถ้าไป
เกิดได้
take ยาไปฉีดยาเพื่อกระตุ้นสารนี้
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วฟังวิธีการมันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันก็มีความเสี่ยงแต่ถ้าด้วยตัวเราเอง
อืม อืม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
จะกอดทุกวันยังไงก็ได้เชิญเลยครับ <chuckles>
ครับ เอาละครับก็นะก็ถือว่าเป็นทางด้านการแพทย์อีกแง่มุมหนึ่งแล้วกันที่รายการของเราไม่เคยพูดนะปกติเราจะพูดเรื่องโรคภัย
อืม ครับ
วันนี้เนี่ยเราพูดกันในแง่ของเรื่องฮอร์โมนที่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์
ใช่ครับ
มากกว่าที่เราคิดแล้วก็สร้างได้นะง่ายกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับเอาละฮะก็ถ้าคุณผู้ฟังนะครับมีคำถามนะด้วยเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
Oxytocin ก็ดีหรือว่าด้วยโรคอื่นๆก็ดีเนี่ยอยากจะฝากเอาไว้ก็ฝากได้เลยนะครับในเพจของ Salmon Podcast หรือว่าทางภาพดีทวีสุขก็ได้นะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใครรู้